Part 5เรามาดูกันเลยหน่อยแน่ออกัสนายไปอยู่ฝั่งชุนได้ไง แสดงว่าชุนพูดเป่านายแน่เลย หน่อยแน่มิกกี้ไม่ต้องมายุ่ง เออ โอ้ยเจ็บดูเหมือนนายก็จะเก่งขึ้นนะเนี่ย เออ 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 ไหนเนี่ย เออ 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 อืม เออ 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 เอาไม่โดน <coughs> เออ เออ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยมิกกี้ เออ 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 จังหวะนี้แหละ ดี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 เลยจังหวะนี้ หน่อยแน่แกมิกกี้ เออ โอ้ย อะไรกันเนี่ย กัด เออ โอ้ย โอ้ย เออ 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 ท่าก็น่าจะเก่งเหมือนกันนะเนี่ยกัด ฮะ ใช่ นายก็เก่งเหมือนกันอะไรมิกกี้ โอ้ย เออ หน่อยแน่ เออ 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 โอ้ย เออ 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 หน่อยแน่ เออ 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 โอ้ออกัสกับมิกกี้ตอนนี้ดูสูสีกันมากเลยนะ เฮ้ยยังไม่อยากเอาจริงเลย แต่ฉันอยากเอาจริงอะสิ โอ้ย ฉันก็ต้องเอาจริงแล้วแหละ มัดพิฆาตโอ้ย อะไรกันเนี่ย ฝึกวิชามากี่เดือนเนี่ย ก็น่าจะหลายเดือนนะ ก็ว่าอยู่ทำไมนายดูเก่งขึ้น นายไปฝึกวิชามานี่เอง ฝึกกับใครมาเหรอ เรื่องนั้นน่ะเหรอ อ๋อ ฉันฝึกคนเดียว ฉันฝึกเอง หน่อยแน่ โอ้ย อย่าดูถูกฉันเกินไปนะออกัส โอ้ย อย่าทำฉันโกรธแล้วกัน เฮ้อ เตรียมตัวดีกว่า เตรียมตัวเอาจริง หน่อยแน่ ออกัส ฉันมายืนตรงนี้ดีกว่า ก็น่าจะได้อยู่นะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อยู่ๆฟ้ามืดและฝนก็ตกด้วย นั่นน่ะสิ ทำไมอยู่วันนี้ฝนตกล่ะเนี่ย ได้เวลาเอาจริง โอ้ว้า อะไรกันเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ใช้ท่าระเบิดพิฆาตเหรอ นั่นน่ะสิ ฉันก็ไม่รู้นะ ตอนนี้มันมืด ฉันขอเปิดหน่อยแล้วกัน ก็ได้อยู่นะ ฉันก็ว่างั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวนะ นั่นใครอ่ะ อ๋อ จริงด้วย นั่นใครอ่ะ หน่อยแน่ เมื่อกี้มันใช้ท่าระเบิดยังไง เอ๊ะ เมื่อกี้นั่นใครอ่ะ นั่นน่ะสิ นั่นใครเหรอ โอ้ ไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย โคตรเท่ เอ๊ะ ไอ้สองตัวนั้นไปไหนละ จะได้อัดมันทีเดียวเลย อ๋อ อยู่นั่นนี่เอง พุ่งพิฆาต สายฟ้าแลบ โอ้ ไม่คิดเลยว่าใช้ท่านี้จะพุ่งมาเร็วมาก พุ่งกว่า ตอนปกตินะเนี่ย อะไรนั่นน่ะ มิกกี้มาโคตรเร็วเลยอะ นั่นน่ะสิ พุ่งเร็วกว่าปกตินะเนี่ย โอ้เห็นสองตัวนั้นแล้วแฮะ เฮ้ย นั่นมิกกี้เหรอ เมื่อกี้มิกกี้ใช้ท่าพุ่งพิฆาตเนี่ย โคตรเร็วอะเร็วกว่าปกติ นั่นน่ะสิ ไปแค่ไม่ถึง1 วิ ไปอยู่นู่นแล้ว นั่นน่ะสิ ยังไงแล้วก็ต้องชนะไอ้มิกกี้นั้นให้ได้ งั้นเดี๋ยวฉันออกไปสู้กับมันเอง โอเค เฮ้ย แก อะไร ออกัส อ๋อ นายคือมิกกี้สินะ ใช่ นายดูพิเศษมากเลยนะเนี่ย ใช่ ฉันพิเศษกว่าใคร ฮะ นี่แน่ กระจอก ว่าไงนะ damage การโจมตีของนายมันดูกระจอกมาก อะไรกัน ทำไมตอนนายตัวสีฟ้าทำไมถึงทน damage การโจมตีของฉันได้เนี่ย นี่มันอะไรกัน ได้เวลาต้องเอาจริงแล้วล่ะ โอ้โคตรเท่เลยเมื่อกี้เนี่ย อะไรกัน มิกกี้ นายทำไมนายถึงเป็น ตัวสีฟ้าแบบนี้อ่ะ ไม่ต้องยุ่งหรอก แต่นายดูพลังของฉันแล้วกัน ดูถูกฉันมากเลยออกัส โอ้ย กระจอก พุ่งพิฆาต ชน อ้อย การดูถูกฉันมากเลยออกัส เออ มัดพิฆาต ระเบิดสายฟ้า โตมเป็นไงล่ะ พลังสายฟ้าแรงใช่ไหม รู้แล้วยังว่าพลังของฉันมันแรงแค่ไหนดูเหมือนก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ติดตามตอนต่อไป